เพื่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ช่องทางน้ำมันของตัว L สามหก นะครับ สี่สิบ นะครับ สามสอง ก็จะประมาณเดียวกันครับเพื่อนครับปั๊มน้ำมันนะครับก็คือเนี่ยครับมันจะมีปั๊มไฮดรอลิกตรงนี้นะครับเพื่อนเนี่ยครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นตัวดูดน้ำมันครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็จะแบ่งเป็นสองช่องนะครับ ไปที่อ่าใบอ่าไปที่พวงมาลัยหนึ่งช่อง พวงมาลัยหนึ่งช่องนะครับพวงมาลัยนะนะครับ อ่าก็คือแล้วก็ นะครับไหลมาที่อ่า ตัวนี้ครับ ฝาไฮดรอลิกอีกหนึ่งช่องนะครับตัวฝาไฮดรอลิกนะครับ ก็ผ่านช่องช่องตัวนี้นะครับเนี่ย ช่องทางตัวนี้นะครับ ก็จะมีเจาะไว้สองรูนะครับ นะครับ แล้วน้ำมันก็จะไหลเข้าที่ฝานะครับ มาดูครับมันจะไหลไปยังไงครับ เนี่ยเพื่อนนะครับ มันก็จะไหลเข้ามาที่ฝานะครับ ผ่านตัวนี้ นะครับ ผ่านรูนี้นะครับ เนี่ยผ่านรูนี้นะครับสองรูนี้ นะครับ มันก็จะมีอยู่สองรูนะครับ ก็คือถ้าลักษณะก็คือถ้าเรา เราเอาฝานอนลงอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ น้ำมันมันจะเข้าอ่าตรงสองรูนี้นะครับ ที่มันวิ่งมาจากท่อนะครับ รูเล็กนะครับ รูเล็กข้างล่างนี้นะครับ น้ำมันจะถูกยิงออกมาตรงรูใหญ่นี้นะครับ ถูกยิงตรงรูใหญ่ตัวนี้นะครับ มันจะเรียกว่าเป็นตัว safety valve นะครับ ตัวนี้ก็คือถ้านะครับ safety valve มีปัญหานะครับ หรือนะครับแรงดันไม่เพียงพอนะครับ มันจะปล่อยน้ำมันลงนะครับ ลงตรงรูนี้นะครับ เนี่ยครับ ถ้าแรงดันนะครับ มันจะปล่อยน้ำมันลงตรงรูนี้นะครับเพื่อนเนี่ยเนี่ยครับ ให้น้ำมันลงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ น้ำมันก็จะไปข้างบนนะครับ ไปข้างบนนะครับ ไปข้างบนแล้วนะครับ ก็จะออกตรงรูนี้นะครับ ไปข้างบนแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็จะออกตรงรูนี้นะครับ น้ำมันไปเส้นบนนะครับ ไปเส้นบนนะครับ จะออกตรงรูนี้ นะครับ รูข้างล่างนะครับ รูข้างล่างนี้นะครับ รูข้างล่างแล้วนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่ตัว control ใบมีด นะครับ ในเมื่อ control ใบมีดทำงานนะครับ มันก็จะทำงานของมันปกตินะครับ แต่ถ้า control ใบมีดอยู่ในตำแหน่งว่างนะครับ มันจะวิ่งกลับมานะครับ มันจะวิ่งกลับมาเข้าตรงนี้ เนี่ยครับเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตัวรูใหญ่นะครับ เข้าตัวรูใหญ่คืนมาที่ฝาไฮดรอลิกนะครับ ตัวรูใหญ่คืนที่ฝาไฮดรอลิกนะครับ ตัวฝาไฮดรอลิกนะครับเนี่ยจะเป็นตัว น็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มีจะมีตะแกรงกรองอยู่นะครับ มันจะวิ่งขึ้นมาครับ วิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็มันจะออกตรงรูนี้นะครับ ก็จะออกตรงรูนี้นะครับ วิ่งออกรูนี้นะครับ น้ำมันก็จะ วิ่งถูกจ่ายไปที่ตัว control ใบมีดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับตัว control ใบมีดนะครับ นะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ control ใบมีดนะครับ มันก็จะดันนะครับ ดันไปผลักนะครับ ตัวกลไกตัวแขนยกนะครับ พวกสากพวกกำปั้นชุดนี้นะครับ ให้ทำงานนะครับ มันทำงานเสร็จนะครับ ในกรณีที่ว่ามันทำงานเสร็จนะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ วิ่งเข้าไปอีกรูหนึ่งนะครับ เพื่อไปดันนะครับน้ำมันให้ยกตรงกระบอกนี้ นะครับ กระบอกข้างในนะครับ ตัวที่มีตัวอ่าลูกสูบตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวอ่าควบคุมน้ำมันให้ยกขึ้นยกลงนะครับ ในกรณีที่ว่ามันทำงานนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ว่าเราไม่ได้ยกอะไรนะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งปกตินะครับ น้ำมันก็จะไหลกลับถังได้ตามช่องต่างๆนะครับ ของตัว control ที่เจาะไว้ นะครับ ลักษณะตัววิ่งของตัว อ่าเส้นทางน้ำมันก็จะประมาณนี้นะครับสรุปนะครับง่ายๆก็คือน้ำมันมาจากท่อสองเส้นนะครับบนตัวปั๊มนะครับก็เข้านะครับสองเส้นนะครับเส้นรูล่างนะครับจะเป็นเส้นไปที่ตัว release valve นะครับระบายน้ำมันทิ้งนะครับส่วนเส้นบนนะครับจะวิ่งไปตรงตัวรูนี้นะครับข้างล่างนะครับแล้วก็จะวิ่งไปที่ตัว control ใบมีด นะครับแล้วก็จะวิ่งกลับมาเข้ารูใหญ่นี้ นะครับเข้ารูใหญ่นะครับแล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่ตัว ฝานะครับฝาไฮดรอลิกนะครับข้างล่างนี้ นะครับก็จะวิ่งเข้าไปที่ช่อง ตรงนี้นะครับแล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่ control ในนะครับเข้าไปที่ control ในตัวนี้ นะครับแล้ววิ่งออกเข้าไปตัวรูนี้อีกข้างๆหนึ่งนะครับไปที่กระบอกสูบนะครับแล้วก็จะไปดันนะระบบไฮดรอลิกให้ทำงานนะครับกลไกมันก็จะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะถ้าใครมีคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผม ตัวอาการพวกนี้นะครับวิธีการไล่วงจรน้ำมันนี้นะครับสามารถวิเคราะห์นะครับอาการรถนะครับยกไม่ขึ้นนะครับใบมีดยกได้นะครับอุปกรณ์ยก ผาหลังยกไม่ได้นะครับหรือผาหลังยกได้อุปกรณ์ยกไม่ขึ้นนะครับถ้าเราไล่วงจรพวกนี้ถูกนะครับเราสามารถวิเคราะห์อาการเบื้องต้นได้อย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าผมสะดวกหรือว่างยังไงจะเข้ามาตอบครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ